มายัง เอ้ามาแล้ว run ninja run run play play เออ อาจจะถ้าใครอยากเล่นนะผมจะ แปะลิงก์ไว้นะครับแปะรวยหัวคิงไว้ ครับ นะครับ มีรันจะรันสองด้วยครับ Take game guys เฮ้ยจะปไพโลเซน เจเดน เพย์กอย new game สคริปได้มี ก็ครั้งหนึ่งงานมาแล้วมีต้นไม้อันหนึ่งไพโลเซนพรีเซนต์นะจ๊ะ ก็มีเสียงเพลงกับกาเกียร์รบกวนก็มีศาลากากนะครับขึ้นมาก็พื้นดินนั้นสวยงามเรียบบ้างไม่เรียบบ้างนะครับก็มีนินจาหนึ่งเข้าพ้นมา ต้นไม้นี่มันสวยจริงๆ ไปแล้ว ก็เจอคนเฒ่าคนแก่คนนึงครับ เจอใครไม่รู้ครับ แล้วไงต่อครับทีนี้ครับ แล้วก็ฟิตวิวนะครับ แล้วกิ๊กกิ๊ก แล้วก็ไฟกันเลยนะครับ run จ้า run ไปแล้วครับเอ้าอะไรไหนเฮียยังไม่เรียนรู้เลยอ๋อนี่คือกระโดดแล้วกระโดดคืออะไรเนี่ย อ๋อนี่คือกระโดดครับอ๋อเข้าใจแล้วครับ อ๋อผมเข้าใจแล้วครับ เอ้า เขาจะเปิดอะไรกูยังไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยเว้ย restart ครับ restart ไปแล้วเว้ยเฮีย จ๋อจ้า เมื่อกี้กูตายตรงนี้กูจะไม่ยอมตายเป็นครั้งที่สองเว้ยเฮีย เออกินอย่างเมฟอะ อะไรครับ จะไล่เหรอ แล้วอ้าวไอ้เฮีย อะไรของมึงเนี่ยครับคือว่ามึงจะสื่ออะไรครับผม มึงจะสื่ออะไรครับ Run ninja run ไปครับ เอาเฮีย จ๋อจ้า จ๋อกระโดดสูงมาไปเฮีย มา จ๋อ ยะ ยะยอจ๋อไอ้เหี้ย เกือบไปสัตว์เอ้ย โย ถึงไหมครับ ไอ้เหี้ย อ่า เออ เจ็บจุงเบยกูยังไม่ทำควยเลยนะครับ อะไรของมึงเนี่ย ไอ้ย่อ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 เฮ้ยเหี้ยเหี้ยลงมาลงมาเดี๋ยวไม่ได้เก็บทองอีกไอ้เหี้ยเอ้ย run จ้า run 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 ไอ้เหี้ยพลาดอันหนึ่งพลาดสองอันแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยลงมาดิชิบหายเช็ด กูมาได้ไงวะไอ้เหี้ยไปเร็วมันมันมันหยอ ผ่านแล้วเหรอ เชดผ่านแล้วครับท่านผู้ชมครับ Hidden Token เก็บมาสี่อันนะครับชิบหายครับ ไงต่อครับทำอะไรได้ อัปเกรด ดูดิอัปเกรดครับ จำห้าไอ้เหี้ยไม่พอเลยครับ back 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 เอ้ย มีสูตรด้วยเชด เอ้าเว้ย part สองไปอะบับไปเลยไปเลยไปเลยไปไป เราเพิ่งเราเริ่มรู้อะไรขึ้นมาบ้างแล้วครับหยอ เมื่อไหร่มันจะลงสักทีเนี่ยเฮีย เออกว่าจะลง ได้ชิบหายชิบหาย ไอ้ข่วยพลาดอะไรหนึ่งแล้ววะ หยอ มึงรีบลงมาเถอะครับไอ้เฮีย โอ้ slow motion หาพ่องครับ ไอ้เหี้ยมเสียละวากูเออ slow motion ทำไม ไปครับ run ninja run ครับ ว้าว run space bar to attack โอ้กูรู้ตั้งแต่กูเล่นครั้งแรกเมื่อกี้แล้วครับ ชอ ไม่ได้แดกกูหรอก นี่แหละครับอ๋อเอามาเพื่ออะไร อ๋อนั่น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 อ้าวชอ นี่กี่มาคันเทครับอ้าวสไลด์ ชอชอ run ninja run เอา run ninja run โอ้มีตังค์ซื้อแล้วครับโอ้โหเก็บมาเจ็ดอันน้องสุดยอดครับ โอเคกูรู้แล้วไอ้เฮีย กูรู้แล้ว โอ้ เกิดเกิดที่อะไรขึ้นครับ you start โอเคครับอะไรเนี่ยสไลด์ อัพเคียนี่ก่อนใช่ไหมครับ คุยเหลือหกแล้วครับ ไปครับด่านสามครับ The Village ครับ run จาก run นั้นนั้น double jump จ่อ จ้า เพื่ออะไรครับความสุขเหรอครับ เหี้ยตัวหลังก็ตามกูยังเลย ก็เตะก้านควยเลยครับ ไอ้เหี้ยเลยอีก rider kick ไอ้เหี้ยโอ้ มึงตามกูมาทำไมไอ้ควาย restart level เลยครับ yeah
Run, ninja, run!
run run นี่จ้ะ run เชดกูได้ด้วย เยี่ยมจะตามทันแล้วครับ แดกแม่ง อุ้ยไข่ไข่ เอ้า อะไรของมึงเนี่ยครับกูมึงมึงจะสื่อถึงอะไรครับ หยอ เชดนี่เอ้า อาจจะสไลด์แล้วแล้วเออ แล้วมึงจะ slow motion หาเพราะมึงเหรอครับเฮ้ยเอ้ยเอ้ยจ๋อจ้ะ ไปเลยครับเอ้า ดีนะไม่ตายนะครับ จ๋อไข่แตก หย่อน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 เอ้ย อะไร ผ่านตูดไปครับ อาจิบะ กูกูผิดอะไรครับไอ้เหี้ย ต้องเล่นตั้งแต่แรกเลยนะ นอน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 ดึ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 น ไอ้เหี้ยอุ้ย แดกแม่ง มึงมึงมึงเออจะ โอ้โห สไลด์ run ninja run run ninja run โอ้ shit เดี๋ยวดิ Slow motion I get I just be jammy หยอหยอ ชะ นี่ถีบดินโชว์เลยนี่ละ เฮ้ยนายนายกูรู้มึงจะกระโดด ฟุบกระโดดถีบไอ้เหี้ย หำตึงหือตังเลยใช่ละ สไลด์หยอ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 ไอ้เหี้ย โอ้ เอออ้าว หัวมง คือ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 ต้องไปไหนครับผม คือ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 ต้องไปไหนมึงจะสื่ออะไรจากสังคมครับ ไอ้เหี้ยตามตู่มาแล้ว จ๋อจ๋อไข่อ่า เนี่ยกูอยากการอยากจัดการตัวนี้มากแล้วแม่งมันไส้อะไรไม่รู้กระโดดทางไข่ กระโดดทางไข่อยากเตะแม่งเหลือเกิน จ๋อ จ๋า run ninja run ไอ้เหี้ยนี่ก็วิ่งเร็วนี่เอาดินไปแดกอ่ะอ่ะดินไปแดกเอาดินไปแดกเฮ้ย run ninja run อ้าวแล้วมึงกระโดดแล้วมึงไม่ตายเหรอ run ninja run นอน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 จ่อจ่อ headshot headshot จ่อจ่อโย อุ้ยอุ้ยผ่านจิ๋วๆครับ ไอ้เหี้ยรีบลงมาเร็วเดี๋ยวก็ตายหรอก มึงเออ เออ มึงจะสื่ออะไร ของมึง ไอ้เหี้ยถ้ารอบนี้ไม่ผ่านนะกูเลิกเล่นเลยครับเออ กูเลิกเล่นเลยนะเว้ย อ้าว จบคลิปเพียงนี้